สุสาน Grab เสียงเป็ดฮ้อง กาบกาบจำไว้โลด Grab แต่ว่าใส่รอเรือ อีกชื่อหนึ่ง Friedhof Friedhof เราไปสุสาน เราขับรถไปจ้ะ Wir fahren zum Friedhof Friedhof ถ้าหมู่เจ้าย่างไปหมู่เจ้าก็ว่า Wir gehen zum Friedhof ที่นั่นจะมีราวให้แขวนบัวรดน้ำจ้ะ ราวบ่แม่นลาวข้อยเดะ ราว ราวห้อยบัวรดน้ำ บัวรดน้ำจ้ะ Gießkanne Gießkanne ผู้เพิ่นปลูกดอกไม้จ้ะ เพิ่นก็จะเอากุญแจไปล็อกไว้โลดจ้ะ เดี๋ยวมันจะหายจ้ะ กลับมาแล้วบ่เห็นบัวเด้หมู่เจ้า บัวเจ้าเสียเด้ เออ เพราะว่าถ้าคนไทยไปงานแล้วเกิบเสียเด้หมู่เจ้า ฝรั่งสิบัวเสียเด้ เออ เอาเอากุญแจไปล็อกไว้จ้ะ อุตะ กลับมาคุณสาเสียหญ้าจัดดอกไม้เรียบร้อย <laughs> Entschuldigung ข้อยบ่ได้ค้านเด้ ข้อยคาถ่ายวิดีโอ <laughs>